อันนี้ หวัดดีพี่น้องดู บอกให้หวัดดีมันมาปิ้นก้นใส่ ตุ้ยนุ้ยหน้าผากจะเป็นหยังนะ เอ๊ะ หน้าผากก็เป็นบุบๆ ถืกกำปั้นเขาบ่ ดื้อหลายถืกกำปั้นเขานับเอา <laughs> เก่งเด้พี่น้อง เจ้าตุ้ยนุ้ยเป็นกระรอกที่ค่อนข้างเก่งตัวหนึ่ง ดื้อ สุดความดื้ออยู่นำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เอ้า แปลก หน้าผากเป็นบุบๆ พี่น้อง บ่รู้มันเป็นหยัง ตุ้ยนุ้ย ยับเข้ามานี่ดู ตุ้ยนุ้ย ยับมาให้เขาเบิ่งด้วย นกอันนั้นก็ นกก็อยากกินนำพี่น้อง เอ้า นกก็ได้ เข้ามาใกล้ตุ้ยนุ้ยบ่ได้ ตุ้ยนุ้ยหุบคอจะได้ ตุ้ยนุ้ยยับเข้ามานี่ดูนี่ ข้อยอยากเบิ่งเจ้า สายตาเดียวเบิ่งนก ตุ้ยนุ้ย มาเบิ่งดูหน้าผากเป็นหยัง บ่รู้หน้าผากมันเป็นหยังพี่น้อง คือมันเปียกบ่ จักดื้อบ่ดื้อไปไล่ฮอดนกบัดนี้ โอ้ ผมเดี๋ยวเห็นกระรอกตัวนึง เดี๋ยวพาลงไปเล่นนำตัวนั้นก่อนพี่น้อง กระรอกดำ กระรอกดำหางแดง ตัวนี้อยู่นี่เด้อเจ้า อย่ากวน อย่านำมากวนข้อยเด้อ นี่ กระรอกนี่ ตัวนี้ผมถ่ายทำลงคลิปเมื่ออาทิตย์ก่อน หางเริ่มสีแดงขึ้นเต็มแล้วพี่น้อง โอ้ย ยุงพี่น้อง ตัวยุงบินบุนบันบุนบันนี่ ยุงแฮงมีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ยามซัมเมอร์ยุงหลายพี่น้อง แคนาดา ยามเฮาเข้าเที่ยวป่าเที่ยวนะ เฮาต้องเอายาไปพ่นนำ กัดนี่เป็นเปิมขึ้นกับหม่องเลยพี่น้อง เป็นตุ่มแสบ เอ้า แล่นหายไปไสแล้ว ย้านเจ้าตุ้ยนุ้ยบ่ ตุ้ยนุ้ยบ่ได้อยู่นี่คือย้าน ย้านตุ้ยนุ้ยกวนบ่ บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง ที่จริงแดดฮ้อนอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าอยู่สวนสาธารณะตรงนี้ ลมพัดผ่านเข้ามาก็เลยเย็นเนาะพี่น้อง สงสัยเพิ่นกินอิ่มพี่น้อง เอาถั่วไปถมไว้ เป็นช่วงบ่ายเพิ่นอาจจะกินอิ่มแล้วพี่น้อง กระรอกน้อยจะลงกินอาหารอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณ